ท่านใดหาคัมรี่ สองจุดศูนย์ นะครับ รถมีหลายคันนะครับ มีหลายสิบคันนะครับ สอบถามเข้ามาได้ครับ นี่ครับ มีท่านใดเห็นเลขทะเบียนอะไรก็สอบถามมาได้ครับ แจ้งราคาให้นะครับว่าแต่ละคันเลขไมล์ไม่เท่ากันนะครับ ปีเดียวกันก็ราคาไม่เท่ากัน รถมีร่องรอยบ้างจากการใช้งานปกตินะครับ ตามชายล่างอะไรอาจจะมีร่องรอยขีดข่วนได้นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะเก็บงานให้นะครับ ครับ รถสภาพเครื่องดีสภาพห้องโดยสารโอเคเลยนะครับ ไม่ได้เสียหายอะไรมานะครับ ไม่ได้ชนหนักไม่ได้พลิกคว่ำมานะครับ ครับ นี่ครับ มีหลายคันนะครับ สนใจจะเข้ามาดูสอบถามแจ้งเข้ามาได้ครับ ต้องการดูรถรุ่นไหน สอบถามกันเข้ามาก่อนครับ เดี๋ยวจะเบิกรถเตรียมมาให้นะครับ โอเคครับ มีหลายคันนะครับ ที่โกดังก็มีครับ ที่นี่ก็มีนะครับ มีหลายคันเลย เผื่อท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่นะครับ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ครับ รถสวยครับ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ ไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำมา ไม่มีชนหนักมานะครับ ครับ มีเพียบครับ ภายในนะครับ ภายในสวยๆอย่างนี้เลย โอ้โห อย่างกับเตาอบ สุดยอด นะครับเผื่อท่านใดหาอยู่นะครับ ท่านใดต้องการรถรุ่นนี้นะครับ รถผู้บริหารเลขไมล์น้อยนะครับ ซี สองสองศูนย์ ดี นะครับ มีน่าจะเป็นสิบคันครับ นี่ก็ใช่ คัมรี่ก็ยังมีครับ คัมรี่มีหลายคันนะครับ ท่านใดมองหาคัมรี่เอาไปวิ่งงานไปวิ่งรับส่งผู้โดยสารไปวิ่งแกร็บนะครับ นี่ครับ ห้าหกแปดหนึ่ง ปีสองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบนะครับ ต้องการมาดูรถสวยๆอย่างนี้เลย สองจุดศูนย์ จี ราคาอยู่แปดแสนกลางๆ เก้าแสนต้นๆครับ แล้วแต่เลขไมล์นะครับ ประมาณนี้ครับ คัมรี่ รถไม่มีร่องรอยไม่มีอะไร รถสวยจริงครับ ต้องบอกเลยว่ารถสวยครับ บางคันนี่ไม่ต้องไปเก็บอะไรเลยครับ ขัดเคลือบสี ฟอกเบาะฟอกพรม ไว้ห้องเครื่องครับ ล้างห้องเครื่องนี่ ส่งงานได้เลย เอาไปใช้ต่อได้เลยครับ นี่ครับ Camry สองจุดศูนย์ จี นะครับ ที่นี่ไม่มีย้อมแมว ไม่มีกอไม้นะครับ ไม้แท้ทุกคันนะครับ เบาะหนังสีดำๆอย่างนี้เลยครับเนี่ยแจ๋วๆอย่างนี้เลย ครับ ท่านใดต้องการมาดูรถนะครับ แอดไลน์เข้ามาได้ครับ ทักมาสอบถามเข้ามาได้นะครับ ร่องรอยบางอย่างก็เดี๋ยวเก็บให้ครับ รถทุกคันนะมีใบเคลมประกันให้นะครับ เราเก็บงานให้ ร่องรอยส่วนใหญ่จะเกิดจากการใช้งานปกติครับ ไม่ได้หนักหนาอะไรนะครับ เป็นรอยนิดๆหน่อยๆนะครับ ตามสภาพครับ รถผ่านการใช้งานมาแล้วไม่เหมือนรถป้ายแดงครับ เราจะพยายามรีวิวนะครับ ปรับปรุงสภาพนะครับ ให้เหมือนรถป้ายแดงมากที่สุดนะครับ โอเค ไปต่อครับ ดูกันอีกหลายคันรถของการประปานครหลวงนะครับ สีฟ้าเนี่ย สอบถามกันเข้ามาได้นะ โอ้สี่ประตูแครี่บอยครับ มีเยอะเลยครับ รถปี สองพันสิบแปด เกียร์ออโต้นะครับ รีโวแคปออโต้ก็มีครับ มีหลายคันเลย มีหลายสิบคันเลยครับ นะครับ ราคาอยู่สี่ปลายๆครับ แคปออโต้มีแครี่บอยด้วยนะครับ ครับ เยอะครับ จอดเรียงกันอยู่แถวนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโคโรล่าอัลติสนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด นะครับ ปี สองพันสิบแปด มีเยอะครับ มีหลายร้อยคันครับ ราคา สี่แสนกว่าบาทครับ สี่สองเก้า สี่สามเก้า สี่สี่เก้า สี่ห้าเก้า แล้วแต่เลขไมล์นะครับ แคมเปญ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ นะครับ แอดไลน์ครับ หรือโทรมาก็ได้นะครับ นะครับ สี่ประตูรุ่นไม่ยกสูงแครี่บอยนะครับ แคปออโต้นะครับ แครี่บอยนะครับ ภาพครับมีเยอะเลยครับ ท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่ ครับเดินไปดูรุ่นอื่นบ้างครับ เดี๋ยววันนี้ใช้เวลาเยอะหน่อย ไปครับ ไปกัน รอให้ลูกค้านะครับ สองจุดแปด สี่คูณสี่ ออโต้นะครับ ไม่รู้จะเจอหรือเปล่าครับ นี่สี่ประตูแคปออโต้ สี่ประตูออโต้แคปออโต้นะ สองจุดแปด สี่คูณสี่ นี่ครับเกียร์ออโต้เนี่ย สองจุดแปด สี่คูณสี่เกียร์ออโต้นี่ครับ มีครับไม่ใช่ไม่มีหาจนเจอครับ นี่ สี่คูณสี่ มีหลายคันนะครับ ใน list ไม่มีครับใน list ไม่โผล่ไม่โชว์ มาตามหาคันจริงๆ สองจุดแปด จี นะครับ สองจุดแปด จี แปด จี แครี่บอย ขับสี่ออโต้ครับ นี่ครับ ทั้งคู่ครับ สองจุดแปด ออโต้ทั้งคู่ครับ นี่ครับ ภายในประมาณนี้ครับ รถ สภาพไม่ได้ขี้เหร่เลยครับ ครับ มีลักยิ้มนิดหน่อยครับ สองจุดแปด วันนี้เคลมประกันได้ครับ เดี๋ยวให้ประกันเก็บงานให้เปลี่ยนกันชนเลยครับ สามสามแปดหนึ่ง สามเก้าสี่ครับ จอดในมุมนี้สองคัน เดี๋ยวก็อาจจะต้องกลับมาเอารถนะครับ โอเค ไปดูคันอื่นต่อครับ นี่เลยครับ สองจุดแปดสี่คูณสี่เกียร์ออโต้นะครับ ค้าถามมานะครับ จาก TikTok จาก YouTube นะครับ นี่ก็ต้องมาตามหาให้เขานะครับ ท่านถามว่าทำไมไม่ทำราคาติดหน้ารถนะครับ ดูครับ ไม่มีคนดูแลให้ครับ ร้อน ทำราคาเดี๋ยวรถมันย้ายสต็อกก็แป๊บเดียวครับ รถเรามีหลายร้อยคันครับ ที่จะปริ้นกระดาษแต่ละคันก็ ร้อยใบก็ หมุนเวียนรถขยับทีก็กระดาษก็หาย เปลี่ยนรุ่นที ปริ้นมาคันหนึ่งก็ใช้ได้คันเดียวครับ กระดาษแผ่นหนึ่ง เกียร์ออโต้นะครับ สองจุดแปด เกียร์ออโต้ ก่อนหน้านี้ไม่ค่อยมีนะครับ เกียร์ออโต้มีแต่เกียร์ธรรมดา แต่ล็อตนี้จะเป็นเกียร์ออโต้ถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับ เผื่อท่านใดหาอยู่หาไปใช้งานนะครับ ที่นี่ไม่มีหมกเม็ดไม่มีหลอกแน่นอนครับ แคปออโต้นะครับ แคปมีแคลิบอย แคปยกสูงออโต้นะครับ มีแล้วนะครับ รถมีเข้ามาแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ไม่ค่อยมีถามหากันเยอะนะครับ ตอนนี้รถมีแล้ว แคปยกสูงเกียร์ออโต้นะครับ พร้อมแคลิบอย